จะเป็นเพื่อนกันอ่ะ แม่งมันจะมีคบกันแต่ตอนมีความสุขเหรอ ไม่จริงหรอก การเป็นเพื่อนแท้อ่ะ มันต้องมีโมเมนต์ที่แบบว่าเฮ้ยรับฟังกันได้เว้ย เวลาเขาทุกข์อ่ะ เราก็แก้ไขปัญหา ให้เพื่อนได้เว้ย นี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ เหมือนพี่เนี่ยมีเพื่อนอยู่สามคน อยู่สองคนที่สนิทกันมากๆนะ ทำไมอ่ะ พวกมันรักเรา อย่างบางทีเราไปกิน เรามีเพื่อนประมาณห้าคน 10 คน ที่แบบสนิทกันอ่ะ ตกทุกข์ได้ยากเขาก็ช่วยเหลือเราตลอดอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ ไอ้คนเหล่านี้ไปนั่งกินเมี่ยงนำกัน เวลาพักเบรกอะไรก็จะไปกินเมี่ยงนำกันตลอดเลยพี่น้อง สุขทุกข์ก็เล่าให้กันฟัง รับฟังกันได้ แล้วก็จริงใจด้วยนะ เนี่ยคนแบบนี้ที่เขารักเราเว้ย เราอะเจอเขาแล้วอะ แต่คนเหล่านี้เวลาเราจะถามเขาเนี่ย ชวนเขามาขายของออนไลน์เนี่ย เขาปฏิเสธ ทั้งๆที่เขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเงินนะเว้ย แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะดึงความสามารถของเขาออกมา ก็คือเขาเก่งกันทุกคน เขานิสัยดีกันทุกคน แต่คือติดตรงที่ว่าอาจจะแบบกลัวเว้ย กลัวหรือ เคยทำผิดพลาดมา เคยลงทุนผิดพลาดมา ก็ไม่กล้าที่จะทำหรอก อะไรประมาณนี้ เหมือนทุกคนที่มาติดตามอ่ะ ทุกคนอาจจะเคยผิดพลาดในการลงทุนมา ทุกคนก็เลยแบบว่า ไม่กล้าลงทุน หรือแบบอาจจะอายก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย อยากแบ่งปันนะพี่ แต่ติดที่แม่งอายนี่แหละ บอกเสมอว่าต้องโปรแกรมจิตตัวเองก่อน ทุกเช้าต้องเซต ต้องตั้ง GPS ก่อนอะสมมติว่าอยากไปโคราชไปไม่เป็น ต้องตั้ง GPS ก่อน เพื่อให้ GPS พาเราไปถึงจุดเป้าหมายอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกันเลย เหมือนวันเนี้ย อยากขายสบู่ได้ 1,000 ก้อน เราต้องตั้งเป้าก่อนว่า เราจะทำกี่วันวะให้ได้ 1,000 ก้อน ทำจนกว่ามันจะได้อะ แล้วเราก็ต้องพอใจในตัวเองด้วยนะว่าเฮ้ยวันนี้เราเก่งเราสุดยอดก่อนนอน ขอบคุณนะรักนะ เธอสุดยอดอะวันนี้เธอทำคอนเทนต์ทั้งวันเลยอะเธอทำดีที่สุดแล้วพักได้แล้วนะ พรุ่งนี้เอาใหม่ แล้วอย่ารู้สึกว่าแม่งมันยังไม่ได้นะเว้ย มันได้แล้วมันสำเร็จแล้ว